เริ่มต้นใหม่เพื่อความสำเร็จใครที่ผ่านมาปี หกเจ็ด ชีวิตติดติดขัดขัดการเงินไม่คล่องตัว หรือแม้กระทั่งใครที่สอบแข่งขันชิงทุน สอบเลื่อนตำแหน่งไม่สำเร็จสักที สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งการเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยความสำเร็จในปี หกแปด นี้ พกพาพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จไปในทุกแห่งหน พินจะมีเคล็ดลับของการบูชาแบบง่ายๆ เป็นความลับของการบูชาของมงคลจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าทุกใบ ซึ่งรุ่นพระพิฆเนศพินจะทำแค่สองสีนะคะ สีเขียวและสีแดงมีความหมายอันเป็นมงคลค่ะ สีเขียวจะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ สีแดงเป็นสีแห่งพลังสีแห่งความสำเร็จ เป็นสีที่หลายคนที่บูชาพระพิฆเนศจะรู้ว่าเป็นสีที่องค์พ่อพระพิฆเนศโปรดปราน และทุกใบจะมีสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงิน ความหมายอันเป็นมงคลทุกคนก็อยากมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของเงินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินจากการค้าขาย เงินจากการทำงานเงินจากการเสี่ยงโชค หรือแม้กระทั่งเงินจากการประกอบกิจการการงานใดๆ พร้อมความเป็นมงคลของชุดเลขมงคลพร้อม สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า จัดให้ครบในกระเป๋าเลยนะคะ กระเป๋าทำพิธีแล้วเรียบร้อย กระเป๋าตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่สิบใบแล้วค่ะ ใครที่ผ่านมาหลายปีสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจยังไม่สำเร็จ โอกาสช่องทางการเงินยังไม่เปิด สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ บูชาพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ